ปลูกต้นไม้ครับมื้อนี้ ปลูกต้นเฟื่องฟ้ามันสิเกิดว่าพี่น้องมาเบิ่ง ลูกหลามาทำอะไรลูกหลา อย่าเหยียบหนาม มาไม่ได้เพราะจะปลูกต้นไม้ก่อน สีส้มสีส้ม
เหยียบมันทิ้ง
สีขาวนี่ได้เอาสีขาว
ทำไมพูดอย่างนั้น ทำไมหนูพูดอย่างนั้นพ่อสัตว์
นั่นได้ส้มส้มแก่
ตัดมา
อันนี้เหลืองเด้ เอาส้มแก่ด้วย
สีแดงไม่เห็นมี
นั่นเดสีแดงมันมีแล้วไม่ใช่
นี่สีอะไรลูก
ช่างทำงาน ไม่ นั่นเด้สีส้มนั่นน่ะ อันนี้มันสีเหลืองนะเนี่ย
สีขาว ชมพู
แกอยู่ไหมนอน หนูยาวนั้นไปลูก อยากไปเอาไว้ร้านนี่แหละ ไหนหนูมาทักทายก่อนแล้ว
ครบแล้ว
ฮะ อ่ะ นั่นไหนอะสีส้มแก่
สีแดงต้น
ส้มแก่นะแดงตรงไหน นี่มันสีเหลือง โอ้ยหลายต้นเลย
เอา
เอายาวๆกว่านั้นแน่มันสั่นโพด
พ่อละ อืม เงาก็นี่มันบ่ขึ้น
เยอะ หลายโพด
พอแล้วนั่นละ ตัดไว้ใส่ช้ำ
เนี่ยวิธีปลูกเฟื่องฟ้าของพญาเตี้ยนะคะ
ตัดยี่สิบเซน
ไปอาบน้ำลูก มาทักทายก่อนเร็วๆ
ไม่จำ ยี่สิบแล้วเนี่ย
ไปอาบน้ำก่อนลูก เดี๋ยวตอนเย็นแม่ค่อยสอน
ทุกคนไม่ต้องถามนะว่าเก่งนะคะ ก็เก่งเก่งที่ จะตายนะแข่งกัน
ชาตินี้ หากคู่ร่วมใจ ชาติชาติไม่ปลูกมั่วเลยหลายๆสี หากระถางมาจับก่อน ของไอ้ นี่ครับพี่น้อง
มันไม่จะพอดี
ซ้ำกล้วยไม้
เสียงดังไม่ได้ยินเสียงเลย เนาะเนาะมาทักทายอะ
ซ้ำต้นกล้วยไม้ครับ นี่ตัด ประมาณยี่สิบเซนครับ ซ้ำตัวไหนมันก็เกิดแบบ ปลูกง่ายครับต้นเฟื่องฟ้า หมายก่อนฮิตมากครับเดี๋ยวนี้ก็
เดี๋ยวสิกลับมาฮิตอีก
บ่ค่อยปลูกกันแล้ว จะออกดอกเอง สวยงามครับประดับเป็น สวยงาม นี่มันสมบูรณ์เกินครับอย่างนี้ ต้นพันธุ์มันสมบูรณ์เกินมัน ใบใหญ่ ใบใหญ่